น้ำตาลครับ ช่วงนี้มีคนตั้งข้อสังเกตว่าหน้าตาเราเปลี่ยนไปเป็นฟันหน้ามาหรือเปล่าครับ
ตอนนี้จัดฟันค่ะ จัดฟันจริงๆ <laughs> ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าอยากให้อะไรมาลงตัวมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
คือจัดยังไงอะข้างใน
จัดใสค่ะ จัดใส
เหมือนเราโดนทักว่าฟันจอบบ่อยๆหรือเปล่า
<laughs> ก็เดี๋ยว ก็คิดว่ามีส่วนนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เพื่อความมั่นใจด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวสู้เคนไม่ได้เพราะว่าเคนเขาดัดไปตั้งหลายปีแล้ว
มีใครติงเราเรื่องอะไรคะติงเรื่อง
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ คือแค่ตาลอะเคยจัดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ว่า ฟันที่มันอยู่ข้างในสุดอะค่ะ มันเพิ่งขึ้นเมื่อปีที่แล้ว แล้วมันทำให้ดันแล้วก็ทำให้ฟันล้มหมดเลยอะค่ะ ก็เลยต้องไปถอนข้างในฟันคุดใช่ค่ะ
คนผมมาว่าเราไปทำศัลยกรรมหรือไปเคาะหน้ามาเพื่อรับทรัพย์อะไรประมาณ
โอ้ไม่ค่ะ ผอมลงด้วยค่ะ ใช่อะไรเงี้ย
หลายๆคนมองว่าแบบว่าไปดัดฟันมาแบบ เปลี่ยนโครงหน้าคือรับทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ก็แบบมีงานเข้าแน่น
อ๋อ จริงเหรอคะ สาธุ <laughs> ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีใจค่ะ ก็ถือว่าดี
ฟันเราเปลี่ยนไปแล้วแบบ character ของเราจะแบบเปลี่ยนไปไหมคะ
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าฟันจะเปลี่ยนรูปแต่ว่าความใหญ่ก็ยังเท่าเดิม <laughs> ก็ยังไม่ได้ลดขนาดอะไรลงเลยอะ
ซีเรียสไหมคะที่แบบคนมองว่าแบบเป็นศัลยกรรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ อ๋อตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีเลยตามว่าเดี๋ยวคงต้อง เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอะจัดฟันให้เข้าที่ก่อนดีกว่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร
แสดงว่าหลังจากฟันอาจจะมีแผนแบบว่าไปทำอะไรบ้างหรือว่ายังไงไหมคะ
<laughs> คือตาลว่าในเรื่องของศัลยกรรมตาลก็ไม่ได้แอนตี้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้ตาลว่ายังเรายังไม่ได้ทำอะไรดีกว่า แล้วก็มีหลาย ๆ คนแนะนำว่ายังไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าทำเราอยากทำอะไรคะ แล้วเรากลัวว่ามันจะมีผลกระทบกับการเล่นละครหรือการพูด
ดัดฟันอ๋อของตาลเป็นแบบดัดใสค่ะ ถ้าเขาฉากก็ถอดออกมาได้ค่ะ คือความจริงถึงแม้ว่าดัดใสแล้ว แต่ว่ามันก็ยังจะเห็นเป็นเงาเงาอยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ดัดได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็ถือว่าก็ได้ครึ่งทางแล้วค่ะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าประมาณ 9 เดือนค่ะ
คิดอยากจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
คงยังดีกว่าค่ะ คงเป็นแบบนี้ดีกว่า
น้ำตาลล่าสุดที่เห็นถ่ายแบบนิตยสารมาปรับลุคเซ็กซี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนถ่ายก็ตื่นเต้นมาก แต่ว่าทางพี่ๆสไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มุมกล้องด้วยก็ช่วยหลายอย่างค่ะ
กระแสตอบรับดีไหม
คนมองว่าเราปรับลุคเซ็กซี่นี่คือแบบว่าอยากให้แบบดังเปรี้ยงแบบว่าเหมือนเมื่อก่อนเรา
อ๋อ
สวยไม่สุดอย่างนี้ก็เลยต้องแบบมา
ก็
เซ็กซี่
คือว่า ตามว่ามันเป็นคอนเซปต์ของหนังสือด้วยมากกว่าค่ะอะไรเงี้ยค่ะพอเป็นคอนเซปต์ของหนังสือแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยละครอย่างดาวเคียงเดือนอะไรเงี้ยค่ะ บุคลิกของเราก็เป็นสาวแก่นๆมั่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แบบดูเรียบร้อยอะไรเงี้ยพอเรามาถ่ายหนังสือเราก็โอเค แต่ว่าเราก็ยังมี limit อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วซีเรียสไหมคะที่คนมองว่าแบบเราแบบสวยไม่สุด
อ๋อก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ ใช่
แต่กระแสตอบรับแบบดีมากเลยนะ
ค่ะ ก็ ค่ะก็กระแสตอบรับก็ดีค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่ค่อยเห็นเราในลุคนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เราติดใจ
แต่ว่าบางคน
ต่อไหม
<laughs> คงไม่อะค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าคือแบบเรายังไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วพอ ไม่มีอะไรด้วยแหละ
จะหาว่าเราดีด้านนี้เลย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่ดีกว่าค่ะแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าแค่นี้ยังโอเคอยู่
ค่ะน้ำตาล มีปาปารัสซี่เห็นบอกว่ามีหนุ่มหวานใจไปรับในกองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่มีไม่มีค่ะ ในกองไม่มีเพราะว่าอยู่กับผู้จัดการตลอดค่ะคงไม่มี
น้ำตาลค่ะล่าสุดเรา
ในหนังสือลงว่าแบบว่าเหมือนเรากับคู่จิ้นกับพี่เคนภูมิภูมิอะครับยังไม่จบยังมีแบบมีการโทรหากันนอกรอบอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกับเคนก็สนิทกันค่ะ ถือว่าสนิทกันเป็นเพื่อนสนิทกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ พอได้ร่วมงานกันก็เลยทำให้สนิทกันมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีการติดต่ออยู่บ้าง
เหมือนเขาลงว่าแบบเหมือนมีจิ้นกันนอกจออะไรอย่างเงี้ย
โอ้คงเป็นความสนิทมากกว่าค่ะเป็นเพื่อนค่ะ
สนิทอย่างนี้สามารถที่จะเลื่อนขั้นได้ไหมครับ
แต่ว่าเป็นเพื่อนกันแบบนี้ก็ถือว่าดีโอเคแล้ว
ต่อกันอยู่ยังมีเจอกันอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังมีค่ะเพราะว่าเพื่อนเราส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ทำให้พี่ไผ่เขาจะเข้าใจผิดไหม
โอ้โหแต่ว่าคงไม่เข้าใจผิดค่ะเขาน่าจะเข้าใจมากกว่า เพราะว่ากับเคนเนี่ยความจริงแล้วเราเป็นเพื่อนกันก่อนที่จะมาเล่นละครด้วยกันด้วยซ้ำค่ะ แล้วพอมาเล่นละครเลยทำให้เหมือนแบบเราได้ใช้เวลาอยู่ในกองก็เลยแบบสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังโอเคอยู่ค่ะยังโอเคอยู่
ยืนยันว่ากับเคนนี่ความสัมพันธ์จะไม่มีพัฒนาไปทางอื่น
ก็เป็นเพื่อนกันค่ะใช่ค่ะ
ไผ่ไม่หึงเนาะ
ไม่หึงค่ะไม่หึง ใช่ค่ะก็เคนไม่ยอมเหยินคนเดียวอะค่ะ ก็ลากตาลไปเป็นเหยินน้อยด้วย ก็นั่นแหละค่ะ ก็ต้องดัดแล้วค่ะ อะไรนะคะ อ๋อความจริงตาว่าเรียกว่าเป็นการแซวกันมากกว่า แต่ว่าคนอาจจะไม่ได้เห็นแบบเราแซวกันแรงๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบดูเหมือนแบบแซวกันน่ารักน่ารักแต่แบบหลังจากนั้นเคนแบบถ้าเคนไม่ได้สร้างภาพนี่มันแรงกว่านั้นเยอะ
กับพี่ไผ่ได้ยังได้เจอกันบ่อย
<laughs> ก็เจอกันตามเวลาว่างค่ะ ถ้าว่างก็เจอกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
ได้ข่าวว่าพี่เขาไปเฝ้าที่กองบ่อยด้วยจริง
โอ้โห ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีไม่เคยมา
เขาบอก สายสื่อบอกว่าในกองสายลับสามมิติคือพี่ไผ่ไปบ่อยมาก
โอ้โห ไม่เคยมาเลย อันนี้ขอ confirm เลยค่ะ ถามใครก็ได้ <laughs> ไม่เคยมาค่ะ ไม่เคยมา
ได้เรียกแฟนหรือยังตอนนี้ครับ
ค่ะ
เรียกว่าแฟนได้ยังครับ
แต่ว่าทุกคนคงเบื่อตาแล้วค่ะ ขอเป็นพี่เป็นน้องกันก่อน <laughs>